สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Da Channel ครับ นะมื้อนี้ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับผม ก็เป็นเรื่องประสบการณ์ของผมนะครับผม เป็นเรื่องสยองขวัญ <laughs> ก็บ่เชิงว่าสยองขวัญครับ เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องลี้ลับที่ผมก็บ่สามารถ บอกได้ว่ามันคืออิหยังนะครับผม เหตุการณ์นี้นะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเลย เนาะตอนที่ผมบวช ครับ บอกไว้ก่อนครับตอนที่ผมบวชผมบวชวัดบ้านเนาะผมบวชวัดบ้าน ก็ เป็นวัดบ้านก็คือวัดที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับผมเป็นวัด บ่ได้ อยู่ในป่าบ่ได้อยู่ในเขาบ่วัดป่านะวัดป่าคือ วัดอยู่เทิงเขาวัดอยู่ในป่านะ <laughs> ตามชื่อวัดบ้านก็คือวัดบ้านครับ บัดทีนี้ ผมบวชแค่9 มื้อผมบวช9 มื้อเนาะ ผมบ่ได้บวชโดนครับแต่มันมีเหตุการณ์ที่ เฮ็ดให้ผม จดจำมาฮอดซุมื้อนี้ครับผม เป็นเหตุการณ์ที่ ผมบ่สามารถบอกได้ว่ามันคืออิหยังเนาะ ก็ ผมบวชเนาะผมบวชคู่กับ เป็นญาติกันนี่แหละคนหนึ่งเนาะคือบวชคู่กัน บัดทีนี้ก็จำวัดก็นอนกุฏิเดียวกันเด้เป็นศาลาใหญ่ๆเป็นศาลาใหญ่ๆก็แค่ศาลานั้นมีประมาณ 7-8 ห้องนี่ล่ะก็จำบ่ได้ว่ามีจักห้องนะก็หลายห้องอยู่แต่บนศาลานั้นมีพระแค่2รูปเนาะก็คือผม กับไอ้ ญาติผมอีกคนหนึ่งที่บวชพร้อมกันครับ มาที่นี่ เนาะเหตุการณ์นั้นเป็นจั่งใดเนาะก็คือผมจะเล่าให้ฟังว่า มันเกิดขึ้นตอนกลางคืนเกิดขึ้นตอนกลางคืน เนาะ ศาลานั้นเป็นศาลาไม้นะครับผมศาลาไม้ เหตุการณ์ตอนเช้าบ่มีหยังเลยเนาะก็ปกติครับ มีการ เฮ็ดกิจของสงฆ์ก็เฮ็ดแบบว่าอยู่วัดก็กวาดบ้านกวาด เดินวัดก็กวาดอิหยังปกติครับแต่ยามมื้อแลงเนาะตกตอนกลางคืน นี่เข้านอน เลยคืนแรกก็บ่มีหยังครับคืนแรกเนาะคืนแรกนอนสบายใจเนาะ แต่พอตกคืนที่สองมาครับ ศาลาเป็นศาลาไม้โดยที่ว่ามันเป็นศาลาไม้แล้วทีนี้พอมีคนเดินน่ะมันก็สิรู้ว่า คนเดิน เหมือนมีคนเดินจั่งซี้ ถ้ามีคนเดินนะเราก็จะรู้สึกนะ บัดทีนี้มัน ความรู้สึกมันคือ เหตุการณ์คือว่าเหมือนมีคนมาเดิน อยู่บนศาลาเนี่ย นะครับผม ด้วยความที่ว่ามันเป็นศาลาไม้เราก็เลยรู้ว่า เฮ้ย ถ้าผู้ใดมาปุ๊บเราก็สิรู้สึกเนาะ ก็คือตั้งแต่คืนที่สองนะครับ มันเหมือนมีคนมาเดินอยู่บนศาลา เนาะเดินบนศาลา โดยที่ว่า บ่แม่นหมา พยายามคิดในทาง คิดในทางบวกเนาะว่าเฮ้ยอาจจะเป็นหมาก็ได้เด้มาย่าง เนาะแต่บ่แม่น เนาะบ่แม่น ก็คือ เดินเบิดคืนครับ ผมก็นอนบ่หลับเนาะผมก็นอนบ่หลับ ผมก็พยายาม นั่งคิดเนาะ พอรู้สึกว่ามีคนเดินน่ะผมก็ นิ่ง เนาะ นิ่ง ก็คือผมจำวัดอะผมนอนเนี่ยผมจะมีโทรศัพท์เนาะคือผมก็เบิ่ง YouTube เบิ่งหยังปกตินี่แหละเนาะก็เปิด ฟังเทศน์ เนาะ ก็โอ้โฮฟังเทศน์บัดนี้ <laughs> คือเฮาบวชใหม่เนาะเฮาก็พยายาม เอิ้นว่าหยัง ผมเป็นคนบ่มักอ่านผมเป็นคนบ่มักอ่านเนาะก็คือบทสวดมนต์บทอิหยังนี่คือเราต้องจำให้ได้เนาะเราต้องจำให้ได้เวลาไปบิณฑบาตเวลาเรา ให้พร ให้ออกอิหยังนี่เราก็ต้องอันนั้นแต่ผมก็เปิดฟังเอาแล้วก็จำเอา เนาะบัดทีนี้ มันก็รู้สึกเหมือนมีคนมาเดินเนาะเดินบนศาลา เดินบนศาลาเลยเดะ ด้วยความเป็นพื้นไม้เนี่ย เวลาเดินมาบัดทีนี้หรือว่าไม้มันเป็นไม้แผ่นเนาะ มันปู ยาวเข้าไปแบบในห้องเนาะ พื้นหรือ ผู้ใดเหยียบข้างนอกเราก็สิรู้บัดทีนี้บังเอิญบัดทีนี้ มัน เหมือนมีคนย่างมาเหยียบ ไม้ครับพื้นแผ่นเดียวที่ผมนอน ผมอะนอนปูเสื่อนอนเนาะบ่ได้แบบว่า บ่ได้ปูที่นอนบ่มีที่นอนเนาะก็คือปูสาดนอนนี่แหละเป็นเสื่อเป็นสาดเนี่ยอือฮึ ปูแล้วก็ บัดทีนี้ย่างมาตรงแผ่นเดียวกับหม้องที่ผมนอนแหมยวบลง มันก็ยวบอยู่ตูด <laughs> ผมก็นิ่งเนาะด้วยความที่กลัวผมเป็นคนกลัวผีเดะเป็นคนกลัวเนาะ เราก็นิ่งแล้วทีนี้เปิดไฟ ผมบ่ได้นอนปิดไฟเลยตั้งแต่ คืนแรกจนฮอดคืนสุดท้าย แล้วเปิดไฟ แล้ว ก็นอน บัดทีนี้ ปึ๊บพอมันย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาบ่แม่นหมาแล้วความคิดเนาะบ่แม่นหมาแล้วบ่มีหมาในความคิดเลยบัดทีนี้ ก็คืออยู่วัดมันก็มีหมาล่ะหมาตัวบักใหญ่เลยเดะแต่บัดนี้หมาก็หมามันบ่ได้ย่างแรงปานนั้นเนาะ มันก็บ่แม่นหมาเว้าซื่อๆย่างมาแล้วก็มาวนไป ผมอะพักอยู่ห้องสุดท้ายเนาะห้องสุดท้ายเลย ย่าง วนไปวนมาเป็นหยังคือต้องมาวนอยู่แต่หน้าห้องเราบัดทีนี้ คืนที่3หรือคืนที่4เดี๋ยวจำบ่ได้ คือตัดสินใจแล้วนั่งถ่าเลยเนาะไอ้ย่างสู่คืนแท้เนาะ ต้องนั่งถ่า พอ เริ่มรู้สึกว่ามีคนย่างมา เนาะ มาย่างยืนอยู่หน้าประตู ผมเปิดประตูไปเลย บัดทีนี้ บ่เห็นผู้ใด บ่เห็นผู้ใดเลยบ่เห็นฮอดหมาบ่มีฮอดหมา ครับปิดประตูซะครับผม เข้าไปนอนคุมโปงบัดทีนี้ ผมก็นอนคุมเลย แต่ก็บ่หยุดเนาะ เหมือนคนย่างนะครับ เบิดคืนนะครับผม แต่ก็นอนจนหลับเลยล่ะเนาะ จนฮอดไอ้ คืนสุดท้ายเนาะคืนสุดท้าย ก็ ทุกคืนก็เป็นแบบนี้นะครับ บัดทีนี้ผมก็สึกเนาะฮอดมื้อสึกผมก็สึกบัดทีนี้สึกออกไปแล้ว ก็หมู่ผมอะหมู่ผมที่ เรียนมานำกันแต่น้อยๆเนาะก็ไปบวช ไอ้หลังจากผมสึกเนาะก็เข้าไป หมู่ผม พอไปคืนแรกเนาะคืนที่สองก็ มื้อที่สองที่หมู่ผมไป บวช ก็ทักมาหาเนาะ ว่าถูกผีหลอกว่าซั่นว่า ก็เลยถามว่า หลอกแบบใดเนาะก็คือหมู่ผมก็ไปพักศาลาเดียวกับผมเด้ ผมก็เลยถามว่าไอ้หลอกแบบใด โอ้มาย่างเบิดคืนเลยว่าซั่นว่า นอนบ่หลับเลยว่าซั่น ผมก็เลย เป็นคือกันโอ้คือบ่บอกแน่ เอ้า บอกไปไผสิเชื่อเนาะ ก็ยังว่าล่ะครับนี่แหละครับเหตุการณ์ ที่ผมเจอนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผม ทุกมื้อนี้ยังบอกบ่ได้ว่า เฮ้ยเป็นผีหรือว่าเป็นอิหยังแต่ มันบ่แม่นคนเนาะเปิดไปเบิ่งแล้วก็บ่แม่นเนาะผู้ใดสิหนีเร็วปานนั้นแม่นบ่ ครับก็น่าจะอย่างที่คิดครับผม ก็ ฟัง ก็ ใช้วิจารณญาณนะครับผม กับผู้ใดครับมีเรื่อง ประสบการณ์ที่น่าขนหัวลุก ก็คอมเมนต์เนาะแชร์ประสบการณ์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมครับมื้อนี้ครับ ลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับ